เป็นไรเนาะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่ อยู่ตามไร่ตามนาเฮานี่แหละ อันนี้กระท่อม <laughs> กระท่อมผมสิพังเลยเด้อเดี๋ยว <laughs> หักไปแล้วครึ่งหนึ่ง หักไปแล้วครึ่งหนึ่งครับเลย ยังไม่ได้ซ่อม ปลวกกินหมดเลย ปลวกกินหมดเลยเนี่ย ท่อมผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ แต่ โอ้ ปวดท้องอะ มาอยู่ที่ไร่ที่สวน ฟังเสียงธรรมชาติเนาะ มีเสียงนก เสียงจิ้งหรีด เสียงอะไรร้อง ติ๊ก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  <coughs> แต่ปลวกมันกินเนาะ แค่หมดเลยเนี่ย ครับผม เดี๋ยวให้ดู บ้านผมมันปลวกกินหมดแล้วเนี่ย โอ้ย มันสิหลุดใส่หัวผมบ่เนี่ย ไม้มันหักไปแล้วครึ่ง ไม้มันหักไปแล้วครึ่ง โอ้ มีที่นอนด้วยเด้อ บ้านผมมีที่นอนด้วยนะครับเนาะ โอ้ มีปลากระป๋องไว้กินด้วย อันนี้ยังไม่ได้แกะเด้อ ยังไม่ได้แกะ กระท่อมผมก็จะหักแลไม่หักแล เนี่ย มะม่วงก็เป็นดอก เป็นดอกเยอะเลยเด้อ เป็นลูกแล้ว ติดลูกเลยเด้อ มะม่วงผมว่า สวัสดีครับ เหงาหรือยัง ไม่เหงา ไม่เหงานะ คนอย่างผมไม่เคยเหงา <laughs> ก็อย่างผมไม่เคยเหงา ความเหงาเอาไว้ให้สำหรับคนที่ <laughs> ขาดสตินะ นี่ ต้องอยู่กับตัวเองตลอด ไม่มีเหงานะ แต่ว่าที่เขาเงียบเพราะว่าเขาชอบอยู่คนเดียวนะ เขาชอบอยู่คนเดียว แล้วก็อยู่ในตัวเองนะ อย่าเอาส่งจิตออกนอก มันวุ่นวาย มันฟุ้งซ่าน แล้วมันทำให้จิตใจเรามีแต่กิเลสตัณหาน่ะ คุณปัญญา เข้าใจไหม คุณปัญญาก็เคยบวชเนี่ย สวัสดีครับ <laughs> นะ เราอย่าไปปรุงแต่งนะ โอเค โทษทีนะครับเด้อ นี่ผมไม่ได้พูดใส่ใครนะ ผมพูดใส่ตัวผมเองนะ สวัสดีตอนเช้าครับ คุณวิรัตครับผม นะ เราอยู่ในป่าในเขาอยู่ในอะไรก็ได้นะ เราขอให้มีสตินะครับทำความดีอยู่ตลอดนะครับ รู้ตัวเองนะครับเนาะว่าเราทำอะไร ถ้าเราส่งจิตออกนอกออกไปปรุงแต่งโน่นนี่นั่นอ่ะมันเป็นเรื่องไร้สาระมันไม่ได้เกี่ยวกับ ในตัวเราเลยนะ <laughs> จริงไหมคุณปัญญานะ เราจะไปคาดหวังคนโน้นต้องเป็นโน้นเป็นอย่างนี้ต้องมาดีกับเราเนี่ยเอาตัวเราให้มันดีพอก่อนแล้วใช่ไหมคุณวิรัต <laughs> ครับสวัสดีวันนี้ก็ออกนอกเรื่องแล้วจริงๆมันก็อยู่ที่ใครประพฤติปฏิบัติตาม เอาให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวจะไปนอนบ้านหลังนี้ <laughs> นอนได้นอนได้นอนได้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 ไม่เป็นไร เวลาลมพัดมามันจะมีอรรถรสนะ ลมพัดมาก็ มันจะได้อรรถรสคือเสียวเสียวว่ามันจะทรุดลงมาทับหัวเราตอนไหน <laughs> มันจะร่วงแหล่ไม่ร่วงแหล่อะไรประมาณนี้ <laughs> วันนี้ก็เมื่อวานนี้ตักแกบได้ หลายกระสอบประมาณ100 กว่ากระสอบนะอันนี้ก็เลยจะเอามากองไว้นะครับทำปุ๋ยหมักนะ โอเคนะครับนะ แล้วก็จะทำโอ้คนเดียวก็ทำไปเรื่อยๆนะ เขากว่าจะเสร็จเป็น9 ปี 10 ปีเราทำไม่ถึงปีได้ค่อยเป็นค่อยไปตามแรงเนาะอายุเยอะแล้วนะอายุ เยอะแล้วแก่แล้วนะคุณปัญญา <laughs> เดี๋ยวปิดเทอมเจอกันเด้อครับขอบคุณครับยินดีต้อนรับนะครับเด้อผมกำลังจะหาที่ ให้พักตรงไหนดี <laughs> เสียอย่างเดียวไม่มีห้องน้ำเหมือนนี้ นะห้องน้ำเอายังไงดีเดี๋ยวต้องรีบทำห้องน้ำแบบ นะ <laughs> ตอนนี้กำลังขุดบ่ออยู่ ขุดบ่อแต่ขุดเองนะขุดเองเอามือขุดเองนะสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะ ขุดเอง ยัง ไม่ วันนี้สั่งท่อวงเอามาลงบ่อมาจะขุด สั่งท่อมาเขาว่าจะมาวันนี้ไม่รู้จะมากี่โมงไง ลอย นะมันได้บรรยากาศนะบ้านนอกเราแต่ว่าฝนมันเริ่มทยอยตกลงมาก็โอเคก็เริ่มเย็นขึ้นมาแล้วครับ ก็อิจฉาคุณวิรัตไปเที่ยวบ้านน้องเกตโอ้นะ เราอยากจะไปอีกเลยคุณนันนภัสสวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับเด้อถ้าใครอยากติดตามเกี่ยวกับการรับกิจนิมนต์หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธก็ฝากเข้าไปดูในช่องของนนสังหลงกุ้งนะครับของพี่นายน้อยเขาเด้อครับเด้อเพราะผมก็ไม่ได้ไปเลยเนาะ ด้วยกิเลส อะไรผมเยอะแยะเลยนะก็นี่ครับอยู่ในไร่ในสวนต้องสร้างโน่นสร้างนี่อะไรเนาะ ทั้งที่ทุกอย่างไม่ใช่ของเราเลย โอเคขอให้ทำแต่ขอให้มีสตินะครับนะใช่ไหมขอให้รู้เราจะได้ไม่มีความโลภมากนะครับเนาะโอเคออกนอกเรื่องแล้วสวัสดีครับ นี่เอาแกบมาเพิ่งจะมาถึงปั๊บหนึ่งนะครับนะแกบมาประมาณ100กว่ากระสอบนะครับนะสามแถวนั้น100เศษๆครับ เนี่ยผมก็จะทำสวนเนี่ยว่าจะทำกระท่อม มุงหญ้าคาก็ยังไม่ได้ทำเลยซื้อหญ้าคาจนปลวกจะกินหมดแล้วเนี่ย <laughs> เออ ห้องน้ำมันดีจะไปอยู่ สัก50 ปีโอ้ไปอยู่หลายปีเนี่ย สัก50 ปี จะอยู่จน200 ปีเลยเหรอคุณปัญญา <laughs> ห้องน้ำก็เอาแบบธรรมชาติก็ได้เลยคุณปัญญาไม่ต้องไปเอาห้องน้ำดีหรอก ไปดูไว้แถวอินเดีย <laughs> เออเลยนะครับแล้วอันนี้ก็มีแต่กระสอบปุ๋ยทั้งนั้นเลยครับปุ๋ยมูลวัว มูลวัวทั้งนั้นเลยนะครับ มาผสมนะครับ ค่อยๆทำไปช่วงนี้ก็ยังอยู่ช่วงที่ว่าหน้าแล้งอยู่ครับ หน้าแล้งอยู่ ผม ว่าจะปลูกอะไรที่มันทนแล้งได้เยอะนี่ก็ กำลังเพาะอันนี้เพาะต้นกล้าไอ อะไรอะ เพาะต้น กล้าไอ อะไรนะ ไอ้มะเขือพวงน้ำมะเขือพวง เนี่ยผมเอามาเสียบเอาดูใน YouTube แบบมันก็ติดง่ายดีนะเนี่ยโอเค เยอะเลยง่ายๆเดี๋ยวตัดต้นมันก็มา แช่น้ำเลยมันก็เดี๋ยวมันออกรากเองเอาไปปลูก นะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนเลยนะครับเด้อขึ้นมาทักทายกันแป๊บหนึ่งแต่ขออนุญาตลงก่อนนะครับครับสวัสดีครับผมขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับมีแต่ความสุขความเจริญสวัสดีครับ